เอาเอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับ เอามาไม่เร็วพี่ ผมเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
看到你的牌了
เอาล่ะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยเด้อ กลับมาพบกับจ่าอีกแล้วนะจ๊ะ กับช่องจ่าเอี้ยงเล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 ี้ยงไม่หยุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยแต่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 ยังอยู่กับค่าย
好歹让我吃一个嘛。
พี จี กันนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าวนกลับมาหาเกมนี้จองเวสองโอ้โห ไอสัตว์ ไม่เล่นนานเลยนะครับ เป็นเดือนสาเหตุไม่เล่นเพราะว่าเกลือนะครับ เล่นยังไงก็แดก โอ้ยในกลุ่มก็ไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วนะครับเพื่อนๆ มันเปลี่ยนไปแล้วจองนะครับ จองหนึ่งยังดูดีกว่านะครับ แต่ลองดูหน่อยสาเหตุที่มาเล่นวันนี้นะครับ ในกลุ่มลัคกี้ทางก็แจ้งไว้นะครับ อ่า นะครับ แอดมินแจ้งไว้นะครับ มีเกมนี้ด้วยก็ลองดูหน่อยนะครับ กับทุน สามพัน เออ นะครับ ก็แจ้งลักษณะแบบนี้นะครับ กลุ่มลัคกี้ไทม์แจ้งเกมที่
嘿嘿，
อ่าค่ายละสี่เกมนะครับเพื่อน
一只哦。
พี จี พี พี แล้วก็ joker นะครับ แจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่าไป
一般嘛打么子来子？
แต่การแจ้งเกมมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆทำความเข้าใจสล็อตด้วยเด้อ สล็อตมีได้มีเสียอยู่แล้วขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างด้วยการปรับ
等我諗下先。
bet การเดิน bet ทุนด้วยที่สำคัญนะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจเรื่องกลุ่มลัคกี้ไทม์คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้ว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  <laughs> มานะครับ มาตามลัคกี้แจ้งหน่อยนะครับเพื่อนๆได้เวลาจังหวะกลับมาเล่นด้วยนะครับมาเล่นนานเลยเป็น
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
碰乜鬼嘢啊？
เดือนเลย นะครับทุนสามพัน
碰走晒我啲靚
นะครับ ช่วงนี้ต้องทุนอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ทุนน้อยๆไม่ค่อยรอดนะครับ เออ นะครับ พี พี ก็จ่ายยากซะเหลือเกิน
膽講我就喺度問你驚未？
นะครับแคนออฟอนูบิดใครแฮกซอก็ไม่ค่อย work นะครับ เออ ช่วงนี้ พี จี ยึด พี จี ส่วนใหญ่นะครับ ตอนแรกว่าจะเล่นเกมใหม่นะ นะครับ เกมใหม่อะไรวะ กาดิเลเตอร์อะไรสักอย่างนะ นะครับ กา กาดิเลเตอร์โกลลี่ เออ นะครับ เกมเสือโรมันแตกช่องหลักไปนะครับหมื่นกว่ายังโหดเลย
东园一点红，
นะครับ เดี๋ยวเริ่ม bet ห้าสิบนะครับ ไม่ช่วงนี้ไม่อยากไล่ bet นะนะครับ โดดอย่างเงี้ยเลย เออ นะครับ วัดเอา มาป่ะ เพราะว่าจองไม่ไม่มีใครเล่นแล้วในกลุ่มนะครับ
五条，
ในกลุ่มที่กูนะ เพราะว่ามันมันเกมเป็นเกมแข็งโดยปริยายไปแล้ว ไม่ค่อยจ่ายนะครับ กลายเป็นเกมเก่าเกมแก่ที่ยังไม่มี ไม่ใช่อย่างนี้คนไม่ค่อยเล่นกันแล้วนะครับไม่เหมือนแปะไม่เหมือนอะไรนะ
东园一点红。
แปะแมวถ้ำอย่างนี้ยังมีคนเล่นอยู่ เออนะครับ จองหนึ่งยังมีคนเล่น อ่านะครับ จองสองไม่ค่อยมีใครแตะนะครับ มันก็มีบางคนนะครับ บางจำพวกเล่นอยู่ เออนะครับ บางคนเขาชอบ โอ้ยโม้ไปโม้มาไอสัตว์หกร้อยบุหายไปกับตา เดี๋ยวโดน bet ดีกว่านะครับ วัดกันไปเลยกับลัคกี้ไทม์อุ้ยวายสองอืมร้อยเจ็ดสิบห้าอือ
东园五条，二条，
ห้าแถว โอ้ยวายสาม เจ็ดร้อยหกสิบ free game ไม่เฉียดเลย เกือบได้แดงกว่าเมื่อกี้ หัวแดงหัวแดง อ้าว นี่ใกล้ทุนเดิมก็ยังดีนะ เมื่อกี้โมไปโมมาเกือบพันแล้วหายไปไอ้สัส มาเคาะมือแล้ว free game ไม่เฉียดเลยเว้ยจริงจองสอง free game เฉียดง่ายมากนะครับเผลอๆเข้าเลยต้นคลิปต้นเกมอะ วายหนึ่ง เอ้ย combo คูณห้าสวย มาอีกคูณห้าครั้งไหมหัวแดง มา bet ร้อยดู วัดเลยวัดเลย วัด lucky ด้วย ห้าแต้ม คาซีเลียมดูดไวมาก bet ร้อยวายหนึ่ง สวยวายหนึ่งเหลืองเหลืองนี่เหลืองเพียบเลยสี่เหลี่ยมสวยพันเข้า พันหกสองดอกอิ่มเลย โอ้โหดอกนี้ ปรับได้ถูกจังหวะสี่พันสี่ห้าสิบ โอ้อย่างนี้ เอาไงดีวะ free game ไม่หล่นแต่ไม่เอาแล้วนะครับเพื่อนบทเรียนตั้งแต่เกม เกมอะไรวะน้าผีไอสัตว์นะครับแตกมาไม่ยอมเลิกนะครับอยากได้ free game เรียบร้อยหมดเลย นะครับ Lucky Time วันนี้มาปั่นตาม lucky เลยนะครับคิดถึงจองสองด้วยแม่แตะนานจัดซะหน่อย นะครับรอบนอกโอ้โหสองดอกโหดเลยนะครับก็กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะแล้วย้ำในทุกคลิปเลยนะครับ นะครับสำหรับสล็อตกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคแล้วเออนะครับได้ดีกว่าเสียแน่นอนนะครับอย่างน้อยก็ถอนได้นะครับ นอนๆเลย สามพัน อ่านะครับก่อนจากไปฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ